โอ้โห
ผมไม่คิดว่าจะกินข้าวมาเป็นพื้นเลย
น้ำน้ำน้ำ อ้าวหกลูกหกเลย เอาละอ่ะยาก็หล่นน้ำอยู่ข้างบน จะดายาป้าแตกป้าจะเอาอะไรกินละลูก
ก็กินให้มันแตกนี่แหละ เนอะ เนอะเนอะ เนอะเนอะ
ตก ยาดาแทบจะแถตามลงไป
พริก
เบลล่าขา นอนกับแม่ดีกว่ามาลูกมา นี่พี่เป็ดรอแล้วนะเร็วๆ พี่เป็ดรอนอนกับหนูแล้วนะ